แค่ปรับนิดเดียวนะคะ ก็จะทำให้เขาคิดถึงคุณจนทนไม่ไหว หลายคนเพิ่งคุยเพิ่งเริ่มจีบกันลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ข้อแรกเลยนะคะ คือการใช้ภาษากายแบบเปิดเผย แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าสร้างความมั่นใจไปด้วยนะคะ ซึ่งภาษากายนี้นะมันสื่อถึงจิตใต้สำนึกได้ อย่างเช่นเวลาที่คุณนะคะ เอนตัวแบบเล็กน้อยประมาณนี้เนาะแล้วก็คุยกับเขานะคะ มันก็จะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย บวกกับในเรื่องของการสัมผัสเบาๆ แตะที่ต้นแขนนะคะ มันจะทำให้อีกคนหนึ่งอะรู้สึกว่าเอ้ยหัวใจมันเต้นแรงขึ้น มันรู้สึกว่าความรู้สึกนะคะมันรู้สึกว่ารู้สึกพิเศษกับคนคนนั้น อันนี้มันคือในเรื่องของการสัมผัสนิดๆ เวลาที่คุณคุยกับแฟนของคุณ หรือว่าคนที่คุณชอบอยู่นะคะ แล้วคุณมีโอกาสได้เจอกันได้ไปเดทกันอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไปได้ด้วยเช่นกัน สเต็ปถัดไปข้อที่ 2 ค่ะ เป็นรางวัลทางอารมณ์ค่ะ เวลาคุยกันกับเขา เขารู้สึกดีเขารู้สึกมีพลัง เขารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น เท่ากับว่าเขาเริ่มที่จะเปิดรับคุณ เขาเริ่มที่จะรู้สึกดีกับคุณ เขาเริ่มที่จะเสพติดคุณนะคะ ดังนั้นเวลาที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณให้ energy แบบนี้ คุณให้พลังงานแบบนี้ รับรองว่าเขาจะรู้สึกดีกับคุณ เราเรียกว่าเป็นรางวัลทางอารมณ์นั่นเองค่ะ สเต็ปถัดไปข้ออนาคตแบบมีคุณอยู่ข้างๆแบบเนียนๆ
พูดถึงที่ 3 ค่ะ
การคุยแบบนี้นะคะทำให้เราได้รู้สึกใกล้กันมากขึ้น อย่างเช่นในเรื่องของการ plan ทริปไปเที่ยวด้วยกันถ้าเราได้ไปเที่ยวด้วยกันตรงนี้จังหวัดนี้นะ มันคงสนุกแน่เลยอะไรคะ มันสามารถที่จะกระตุ้นจินตนาการให้กับเขา เวลาที่คุณพูดปุ๊บ อีกคนคนหนึ่งเวลาฟังนะ มันไม่ได้ฟังเลื่อนลอยไปเฉยๆ มันจะโฟกัส สมองจะสร้างภาพ เล่นภาพในหัวนะคะ นึกถึงภาพคุณและเขาในอนาคต มันจะทำให้คุณและเขาอะรู้สึกมีความใกล้ชิดกันมากขึ้น อันนี้เราเรียกว่าหลักจิตวิทยาในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งคิดถึงคุณนะคะ ดังนั้นใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชเชมด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ